วันนี้เตรียมแปลงปลูก ข้าวกขหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้านะครับ ตัวนี้จะมารีวิวการดำให้ดูนะฮะพอดีแปลงนี้กำลังดำพันธุ์น่านกขหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้านะฮะซึ่งเป็นฤดูกาลของปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะ ก็วันนี้ก็เดือนพฤษภานะปลายปลายเดือนพฤษภานะทำแปลงเมื่อเมื่อวานนี้นะ เตรียมเตรียมแปลงกำลังเตรียมแปลงนะฮะ ก็กำลังกำลังลงลงประดำไปแล้วนะส่วนหนึ่งนะฮะเดี๋ยวก็เดี๋ยวกำลังช่วงนี้ก็ จะมารีวิวให้ดูนะฮะเพราะว่าเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ที่ทำก็จะคือดำกับกับหยอดนะครับ อันนี้ก็แปลงนี้นะฮะนี่ฮะ ดูให้ดูนะฮะนะยาว เป็นแปลงยาวนะครับยาวประมาณประมาณร้อยเมตรร้อยกว่าเมตรนะฮะ ก็โน่นนะดำอยู่ตรงนู้นอยู่ ยังเป็นตัวเดินตามอยู่นะครับตัวนี้ครับ ก็ใช้ตัวนี้อยู่ก็โอเคอยู่ครับ อ่า ก็มาดูนะฮะ นี่ เพิ่งได้แถวหนึ่งนะฮะก็เลยมารีวิวให้ดูก่อน <laughs> ข้าวนี่ก็อยู่ประมาณนี้อยู่ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะก็เป็นแถวอยู่เดี๋ยวสัก อาทิตย์หนึ่งก็น่าจะอ่าอ่านั้นได้ อาทิตย์หนึ่งก็น่าจะ จะจะฟื้นได้นะประมาณนี้ก็ทำแปลงเมื่อคืนนี่แหละ เมื่อคืนไม่ใช่เมื่อคืนทำแปลงตอนเมื่อวานตอนเย็นนะฮะ ค่ำๆนะฮะ เราไถลง ทำแปลงสี่ก็ความเอ่อ ทำแปลงก็น้ำก็จะน้อยๆอย่างนี้นะมันจะชอบน้ำน้อยๆน้ำไม่ต้องเยอะนะครับ เวลาทำแปลงปลูกข้าวใช้แบบวิธีดำเป็นโคลนยิ่งดีนะ เป็นโคลนไว้ไม่ต้องมีน้ำเอาน้ำก็ระบายออกตรงนี้นะ ระบายตั้งแต่เมื่อวานนี้มันก็จะยัง ยังไม่แห้งนะฮะน้ำมันยังไหลๆอยู่ตรงนู้นอยู่นะ ก็ ระบายอยู่ตรงนู้นเลยเพราะว่านาข้างนี้มันเป็น มันน้ำครับมันมีน้ำนะก็ตรงนี้ก็กั้นไว้ กั้นเสร็จแล้วก็ก็ระบายน้ำออกแล้วก็ ปั่นทำแปลงเลยตีแปลงนะตีเทือกทำแปลงนะ ก็ก็จะอยู่ประมาณนี้นะเดี๋ยวจะรีวิวไปเรื่อยๆนะ มันจะแปลงแปลงใหญ่ๆหน่อยก็จะก็จะเป็นลักษณะตัดต่อให้เป็นช่วงๆให้ดูอีกทีหนึ่งนะอันนี้ก็จะเป็น ลักษณะกล้านะกล้าน่าจะอายุได้สิบห้าวัน ยังยังอ่อนอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรนะได้ดำได้นะ สิบห้าวันขึ้นไปก็สามารถดำได้แล้ว นะ อยู่ประมาณนี้ หกแถวนะครับตอนนี้ครับ ก็เป็นหกแถวนะหกแถวดำเนี่ยใช้คนดำอยู่นะครับตอนนี้อยู่ไกลโน้นนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ก็ทีมงานนะสี่ห้าคนอยู่ฝั่งนี้อากาศแดดร้อนไม่มีใครลงนะ นี่อยู่ตรงนี้ นะ ก็เดี๋ยวจะเป็นรีวิวไปเรื่อยๆกันนะฮะตอนนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะฮะแล้วจะจะตัดภาพไปดูอีกทีหนึ่ง อันนี้อันนี้กล้าพันนะกล้า อันนี้ประมาณสิบห้าวัน ต้นกล้าก็อยู่ประมาณนี้นะอันนี้เตรียมไว้นะไว้ไว้เปลี่ยนสับตัวนี้ อีกทีหนึ่ง คือคือวันนี้ก็ได้ กี่รอบแล้วสามรอบสองรอบ นะ กำลังมานะครับตรงนั้นครับ นะ เป็นแบบเดินอยู่นะครับไม่ใช่นั่งขับครับตอนนี้ครับ แต่ก็โอเคครับไปได้ครับก็ ไม่มีปัญหาครับก็ใช้ได้ความเร็วก็ใช้ได้ครับ กำลังเดินเดินมานะฮะตรงนั้นครับ หกแถวนะครับเป็นหกแถว แบบเดินตามนะครับ ก็ถือว่าปกตินะฮะเร็วอยู่นะฮะแป๊บเดียวนะไม่กี่นาทีก็ได้หลายแถวแล้วนะเรามาดูใกล้ๆอีกทีหนึ่ง นะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ ดำไปเป็นลักษณะอย่างนี้ นะฮะ ก็จะอยู่อย่างนี้ เดินเข้ามานะ นี่ ลักษณะรวงนะเดี๋ยวจะให้ดูซูมดูใกล้ๆทีนึง นะ อืม เออ อ่า ก็ไปไกลอยู่ครับหกแถวครับตอนนี้ครับ อืม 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 อ่า อ๋อทีนี้ก็เตรียมกล้า นะ ปึ๊บ ครับ อันนี้ก็เตรียมกล้าครับพนักงานเตรียมกล้า นะอันนั้นก็จะเป็น นะ รถใส่กล้าครับ อันนี้ก็เตรียมกล้าใส่ครับ นี่ครับ อืม ดูครับ แปลงอยู่โน่นนะครับ ยาว ครับแปลงนี้ ยาวน่ายัก หนึ่งรอบสองรอบสามรอบน่าจะสักสามรอบหรือสี่รอบน่าจะเสร็จนะครับแปลงนี้ นะสามรอบนะ หนึ่งรอบสองรอบสามรอบสามรอบสามรอบสี่รอบเสร็จแปลงนี้ นะก็ถือว่าโอเคอยู่ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงวะผมไม่แน่ใจไม่หนึ่งถึงชั่วโมงประมาณสามสิบสี่สิบสี่สิบนาที นะลองดูไปนี่ไง ก็รอบหนึ่ง นะเตรียมไปแล้วครับ นี่ครับ แบบเดินตามนะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ในยุคปัจจุบันนี้ <laughs> เพราะว่าคนดำนี่มันไม่ไหวแล้วนะครับคนดำนี่หมดยุคนะก็ใช้รถรถดำฮะจะเป็นนั่งขับหรือว่าเดินตามก็ใช้ได้ครับเป็นใช้ได้ทั้งนั้นนะฮะความเร็วก็ ก็จะแตกต่างกันนิดนึงนั่งขับก็จะดีกว่านะฮะสบายกว่า ส่วนนั้นเดินตามก็ก็ว่าไปได้ความสวยงามก็อยู่ประมาณนี้ ระยะชิดก็ถือว่ายี่สิบเซนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะดูใกล้ๆนี้ยี่สิบระหว่างแถวนะครับ อยู่ประมาณนี้ครับ อยู่ประมาณนี้แต่ว่าข้าวนาปีไงก็แตกกอเต็มอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าเราดำนะครับ ตัดปัญหาเรื่องการปลอมปนแล้วก็ข้าวดีดข้าวเด้งนะแต่ว่าแล้วก็เมล็ดพันธุ์นะรวงที่สวยงามแล้วก็เม็ดที่สวยนะฮะเม็ดก็จะเต็มนะครับ ก็จะเป็นข้าวพันธุ์ออกมาได้มีคุณภาพนะครับคือ ข้าวสายพันธุ์ กหกต้นเตี้ย น่านห้าเก้านะครับเป็นฤดูกาล ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ตอนนี้นะฮะซึ่งแปลงนี้ก็ อยู่ประมาณสี่ห้าไร่นะห้าไร่นะครับตัวนี้ครับ ก็กำลังดำกันอยู่นะฮะน่าจะสามรอบน่าจะเสร็จนะครับ หลังจากที่ถ่ายตอนแรกชุดแรกนี่คือรอบเดียวนะถ่ายไปเดียวนี้ก็พักมานิดนึงนะก็มาถึงรอบ รอบสองรอบสามแล้วนะฮะนี่อีกสองรอบสามรอบนั่นก็จะเต็มพื้นที่นานะพอดีนะฮะก็ถือว่าเร็วนะฮะใช้เวลาไม่นานนะฮะอ่าใครก็ สนใจก็พันธุ์ข้าวก็ดูคลิปได้เลยในการผลิตนะฮะพันธุ์ข้าวของของของเรานะครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้มีหยอดกับมีดำนะครับ ช่วงนี้นะฮะก็เดี๋ยวเดี๋ยวหยอดจะให้ไปดูอีกทีหนึ่งนะในอีกช่วงหนึ่งเราจะถ่ายให้ดูนะฮะก็กดติดตามด้วยนะครับก็จะได้ได้ดูถ่ายอัปโหลดคลิปให้ดูเรื่อยๆนะ สำหรับน่านห้าเก้านะครับส่วนกขแปดสิบเจ็ดนี่ก็ ก็กำลังทำแปลงไว้อยู่นะฮะซึ่งเป็นพันธุ์ใหม่นะเป็นข้าวเจ้าอ่าพื้นนุ่มนะครับอายุการเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยสามสิบวันนะฮะ ก็จะทำในฤดูกาลนี้นะฮะกขแปดสิบเจ็ดนะครับส่วน จี เอ็น สิบเอ็ด แล้วก็แม่โจ้สองก็ก็กำลังทำเหมือนกันครับแต่น่าจะใช้วิธีการหยอดนะครับจนส่วนนั่นห้าเก้าก็จะมีดำดำแล้วก็หยอดนี่แหละครับแต่แปลงนี้มาถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าเป็นอ่าเป็นตัวดำนะครับการดำนะฮะแล้วก็ ก็จะจะจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะฮะ ประมาณนี้เรื่อยๆนะให้ดูนะก็จะไปไกลแล้วนะมันประมาณเกือบ เกือบร้อยเมตรนะฮะตรงนู้นนะฮะ ร้อยเมตรก็เข้าไปอีกก็เกือบเกือบสองร้อยเมตรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะไกลอยู่เหมือนกันนะครับ นะครับเดี๋ยวเอาไว้ต่อนะเราจะ ต่อไปเรื่อย ครับ อันนี้ก็ ทีมงานครับทีมงานดำนาครับหลายคนวันนี้ <laughs> อากาศอบอุ่นฝนก็กำลังจะตกมาแล้ว <laughs> ก็ ฝนกำลังจะตกมาพอดีนะ ทีมงานดำนาก็มา
เขาเจ้าของอย่างเงี้ยเท่านี้เอามา เอามาเสียงไว้ดินี่จังยัง
เมล็ดพันธุ์ไม่พอขายต้องเร่งการผลิตให้ให้เยอะขึ้นนะครับปีนี้มันไม่เพียงพอนะ ก็เลยก็เลยทำมา <laughs> อันนี้ก็คือทีมงาน
ให้คนดำมือ
นะ
พร้อมกันมะลิ
ก็ก็เลย
แปลงมันบักคัก ดูดิว่าแปลงแปลง
ดูนะครับ
ไปหลอกก้อนแปลงเนี่ย อันนี้ยังสั้นๆอยู่ อันนี้ยี่ยี่สิบห้ามือเนี่ย
เดี๋ยวมาดูตรงนี้อีกทีนึงใกล้แล้วนะครับอีกรอบนึงขากลับมา อากาศโอ้โหฝนตกพอดีเลย <laughs> แป๊บเดียวเมื่อกี้แดดเปรี้ยงๆเลยครับแค่ห้าทีสิบนาทีเอาอะไรเนี่ยฝนจะตกแล้ว <laughs> เอามาแล้วนี่ลงมานะฮะ ก็ ครับ มาเอามา เมื่อกี้แดดเปรี้ยงเลยนี้ฝนจะตกนะ ก็ถ่ายมาอีกรอบหนึ่งนะฮะเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งคราวนี้ก็อีกรอบหนึ่งนะฮะก็เห็นไหมฮะสองรอบ จากรอบเมื่อกี้นะฮะสองสามรอบก็จะเต็มฝั่งนี้แล้ว ก็ดูอีกทีนึงนะฮะ ก็ จะยากนะฮะ นั่นห้าเก้า ครับคลิปดูไปเรื่อยครับ อ่า โอ้มา ก็ ครับ ดำนะครับอันนี้ก็ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว นะ ใกล้จะเสร็จแล้วตอนนี้ก็ มาถ่ายให้ดูฮะ น่าจะเอียงหน่อยนึงแต่ว่าใกล้จะเสร็จแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะ นะ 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 เออจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ